โอ้โห นี่ปลาที่น้าเล็กได้มาจะลองเอามาปล่อยดูนะ ตัวใหญ่ๆ เนี่ยไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะ ต้องดูก่อนนะ เนี่ยคือปลาตะเพียนตัวใหญ่นะ นี่ฮะ เดี๋ยวลองต้องค่อยๆ ลองปล่อยดูนะ ว่าเขาจะไปได้หรือเปล่า อ่ะ ไปได้ไหม ถ้าไม่ไหวก็บอกนะ อ่ะ อยู่เนี่ย เฮ้ย ไปได้พี่น้อง ไปได้ ไปได้ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวลอง ตัวนี้ตัวใหญ่นะ เนี่ยลอง ถ้าไป อ่ะ ก็มาขยายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะ ไปได้หรือเปล่า อ่ะ ไม่ได้ก็บอกนะ ไม่ได้ก็ต้มนะ นี่ฮะ นี่อีกตัวหนึ่งไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้ก็บอก เฮ้ย ไปได้พี่น้อง เฮ้ย ไปได้ ไปได้ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง โอ้ น่าจะไข่เต็มท้อง อ่ะ ไปไม่ได้บอกนะจ๊ะ ต้มนะจ๊ะ เนี่ยสงสัยจะต้มมั้งเนี่ย อ่ะ ลองดูปลานิล อันนี้ตัวนี้ปลานิล อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปลานิลไปแล้ว พุ่งเลย อือหือ นี่ฮะ นี่มีตัวนี้ยังหงายท้องอยู่ อ่ะ เนี่ยปลานิลตัวใหญ่ๆ เฮ้ย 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 ไปแล้วนี่ นี่ฮะ ลุ้นกันนะ อ่ะ ไหวไหมลูก เอา เฮ้ย จับคว่ำมันไปได้ว่ะ นั่น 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 นี่ฮะ เอา อยู่นะลูก อยู่นะ อยู่นะ นะ อ่ะ นี่ เอามาปล่อยตัวใหญ่เลย ขยายพันธุ์ให้เต็มที่เลยลูก นี่ เฮ้ย อย่างหงายสิลูก อย่างหงายสิ อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว น้าเล็กรอดูก่อนฮะว่า เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานอีกสักพักหนึ่ง ว่ามันจะรอดไหม อ่ะ ไหวลูก ไหวไหม ดูสิ โอ้โห อ่ะ เป็นไงลูก อ่ะ นี่ รอดนะ รอดนะ อ้าว ไหนตัวนี้เป็นไง เออ นี่ เอา นี่เพื่อนฝูงอยู่นี่ เอา เออ นั่น เอา เอา เอาให้รอด ให้รอด ให้รอดนะ ให้รอดนะ อ่ะ อยู่แล้วก็ขยายพันธุ์กันเลยนะลูกนะ เอาให้เต็มบ่อเลย อ่ะ ครับผม ได้มาเมื่อกี้สี่ห้าตัว ลุ้นกัน โอ้ย เอา ตัวนั้นไปหงายท้องตรงนู้น ไหวไหมเนาะ อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะ มาปล่อยปลาในสระของเรานะ